안녕하세요ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวาก็จะพานะคะ ทุกคนเนี่ย พาเด็กฝึกของวาไปแข่งรายการ Survival กันเนาะก็คือมีเจคซิมนะคะก็คือน้องเจคแล้วก็มีซอยอนเนาะซอยอนก็คือเด็กที่เราเพิ่งคัดมาเมื่อกี้เลยแล้วก็ได้มาเมื่อกี้เนาะแล้วก็จะมีเจคที่เคยอยู่ในวงของ เอส ไอ เอส แล้วก็อยู่ใน Ordinary มาแล้ว <laughs> ก็คือเราไปไล่น้องเขาออกมาเพื่อที่ให้น้องเขาไปแข่งรายการกับเรานั่นเองอะโดยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเดือนเมษาแล้วเนาะสัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนเมษาใช่ไหมก็จะมีการมีรายการแข่ง Survival ขึ้นมานะอะก็กดไปที่สถานีออกอากาศนะคะ แล้วก็เข้าร่วมเลย ทีเนี้ยถ้าสมมุติเราได้เดบิวต์กับทางรายการนี้เราก็จะได้ หนึ่งพัน พอยกลับมาเนาะทีนี้เขาก็กดสมัครก่อนเพราะว่าเขาจะเอาเด็กฝึกด้วยไม่ใช่อะไรอ่ะก็กดเจคซิมกับคังซอยอนไปเลยนี่อ่าเข้ามาสองคนแล้วนะคะแล้วก็กดถัดไปว่าจะให้เขาเนี่ยทำความสามารถอะไรก็จะเลือกเป็นร้องให้เจคแล้วก็เป็นร้องให้ซอยอนด้วยเลยอ่ะเขากดไปแล้วอ่ะลงทะเบียนสมมุติแล้ว แล้วเราก็จะมากันอีกทีนะคะ ก็ตอนเดือนพฤษภาเดี๋ยวเขาจะข้ามไปเดือนพฤษภาเลยแล้วกันแล้วก็เราต้องทำงานอีกหนึ่งสัปดาห์อ่ะไปเลย เริ่ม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 นะคะอ่า
อ่ะพอทีนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ในการ Create Idol แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีคณะกรรมการเนาะมาทั้งหมดสี่ท่านใช่ไหมเขาก็จะ feel แบบว่าคอมเมนต์เราว่าเราควรจะไปอยู่ตรงไหนคัดด้วยตรงไหนอ่ะเดี๋ยวดูความพีคอ่ะเดี๋ยวดูความพีคอันนี้บริษัทดาอื่นนะคะ ก็จะมีเด็กฝึกมาสามคนยอริมอุนแจโรอาเนาะซึ่งก็จะแบบว่าบอกเลยว่าเด็กคนไหนอยู่ rank ไหน สมมติเรามีเด็กมาเด็กเราอยู่ rank A ได้เขาก็จะบอกว่าเด็ก rank A คือคนนี้เลย สมมติ ถ้าไม่มีก็จะเป็นแบบว่าเด็ก rank A มันไม่มีแล้ว feel แบบแก่อะไรงานเอออ่ะเดี๋ยวรอลุ้นไปตอนของน้อง WAEIZ Entertainment กันเลยค่ะ เดี๋ยวสกอร์ไปให้นะคะเพื่อความรวดเร็วทันใจของเราอ่ะทุกคนทีนี้ก็จะมาถึงเด็กฝึกของเราแล้วก็จะ feel แบบรายการเลยรายการเลยแบบว่ารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเด็กฝึกของเราเนี่ยเขาก็จะมาจากวง เอส ไอ เอส คนหนึ่งใช่ไหมซึ่งความหวังของฉันเนี่ยตั้งเป้าสูงมากว่าน้องเจคเนี่ยเจคซิมลูกหลักฉันจะต้องขึ้นไปอยู่ B ไม่ก็ A แต่อะไรเป็น C ฉันก็งงไม่ใช่แค่เจคงงด้วยเพราะว่า rank อะเป็น เอส เอส เอาไปแข่งอะเธอคือแบบทำไมทำกับฉันแบบนี้คือน้องซอยอนอะเขาเพิ่งมานี่ก็เลยได้เป็น rank D เขาจะได้แต่ปกติอะ rank A ของฉันอะคืออยู่ rank C แล้วฉันก็แบบทำไม you ทำแบบนี้กับ I I แบบไม่ยอมแต่ I ก็ต้องยอมเพราะว่าเราอยากได้เด็กฝึกใช่ปะอ่าทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูแบบเวลาเขาคัดเด็กฝึกกันแต่แกเข้าใจใช่ไหมว่าฉันมีความงงไม่จางหายอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นเด็กแบบคลาสแอปนะคะ เขาก็จะมาแข่งแข่งขันกันว่าใครจะได้ขึ้นแบบอันดับไหมหรือใครจะตกรอบไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตาของน้องซอยอนในการแข่งระดับ D แล้วนะคะ ซึ่ง D เนี่ยก็จะเป็นแบบมีสิทธิ์ไหม เราก็หวังอยู่ว่า เอ๊ะซอยอนจะขึ้นไปไหมอ่ะเราลุ้นกัน สรุปอะไร ไม่ไป เชิญทีม C เข้ามา C มีลูกชายลูกชายน้องเจฉันก็หวังแล้วว่าเธอมาจากวง เอส ไอ เอส แล้วเธอเนี่ย honestly อีกแล้วเธอเนี่ยเป็นเด็กฝึก เอส เอส แล้วน้องเจคสรุปน้องเจคไม่ได้ขึ้นไป Oh my god ฉันแบบเสียใจมากๆเลยค่ะไพลินเสียใจที่สุดๆเลยที่ไม่สามารถผลักดันลูกตัวเองขึ้นไปได้ แล้วน้องเจคคือแบบเออคือโชคดีจังคือแบบปลอบใจตัวเองมาก แม่ขอโทษที่แม่พาหนูมาได้แค่นี้ พอทีนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยดูว่าเราอะเด็กฝึกเรายังอยู่ชั้นเดิมอยู่ไหมหรือว่าเปลี่ยนคลาสไปแล้วอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็จะมาแข่งกันเป็น center ช่วงนี้เป็น center ใน rank ของตัวเองนะคะอ่าก็จะเป็น feel แบบโชว์แรกของรายการร้องเพลงร่วมกัน feel สามัคคีชุมนุมเออแน่ก็จะขึ้นมารู้ยังคะรายการอย่างรู้ยังรายการอะไรโพอะไรโพอะโพอะเออห้ามพูดเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้การเป็นการแข่งขัน center ในแต่ละ rank ใช่ไหมซึ่งเมื่อกี้เจคซิมได้ไปห้าร้อยคะแนนอ่าคังซยอนของเราได้หนึ่งร้อยคะแนนซึ่งเด็กฝึกเรามีสองคนเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้ก่อนใช่ปะแล้วก็จะเป็นคนที่ได้คะแนนเยอะสุดก็จะเป็นเป็นใครเราเนี่ยค่ะมี trick บอกทุกคนด้วยโลอาจางอะจำโลอาจางเอาไว้แล้วจะบอกว่ามี trick ยังไงอ่าพีเตอร์บอกขอบคุณนะอ่ะก็จะให้ดูว่าเด็กคนไหนตกรอบซึ่งโลอาจางคืออันดับหนึ่งอันดับหนึ่งแล้วยังไงเดี๋ยวจะสอน trick อ่าฮะสามารถท้าทามได้เราก็สามารถจิ้มเด็กฝึกได้แต่เนี่ยไม่น่าสนใจฉันแบบอ๋อไม่น่าสนใจเลยค่ะฉันไม่ขอยุ่งด้วยแล้วกันนะคะพี่ก็จะเก็บของพี่ต่อไปอ่าแล้วก็จะกดตารางงานแบบเร่งด่วนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นรายการได้เร็วขึ้นทีนี้เด็กฝึกของเราเนี่ยถ้าเอามาสองคนสามคนเนี่ยจะมีคนหนึ่งได้เป็นหัวหน้าทีมในการเลือกเขาจะเขาจะแบบ feel เออเป็นหัวหน้าทีมก่อนหัวหน้าทีมจำลองใช่ปะซึ่งเราก็จะเลือกใครก่อนตินตินริมตริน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 เลือกเจคซิมฮะรีบเฉลยไปไหมไม่มีใครอยากรู้จะบอกว่าเลือกเจคซิมก่อนเพราะอะไรเพราะว่าน้องเจกับน้องซอยอนเนี่ยจะได้แบบว่าเฮ้ยทีมเดียวกันสู้ไปด้วยกันเราจะไม่ต้องเสียเวลากดคะแนนสองรอบเธอมันจะเสียเวลาเราแต่ทีเนี้ยเราสังเกตว่าโลอาจางอันดับหนึ่งยังไม่มีใครเอาไปเพราะฉะนั้นเราจะเอาโลอาจางนะคะเขาก็จะมี trick ว่าเราอยากชนะเนี่ยเราจะต้องเอาคน rank สูงมาอยู่กับเราซึ่งทีเนี้ยเขาก็ต้องเลือกให้น้องเจกับน้องโซยอนอยู่ด้วยกันก่อนเพราะว่าเราต้องรักทีมเดียวกันก่อนเราต้องสามัคคีจากคนในบ้านเธอนึกออกปะ feel แบบเลือดข้นๆจางก็เป็นแบบเลือดข้นๆเลยเอาเลือดแน่นอนไม่เอาน้ำไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะคะทีนี้ก็จะรอทีมอื่นเขาเลือกก่อนเห็นไหมเวลากดค้างก็สามารถดูได้ว่าความสามารถของคนนี้มีอะไรว่า พี พี ไหมหรือว่าเป็น เอส เอส หรือว่าเป็น A หรือเป็น B หรืออะไรนะคะดูความสามารถของแต่ละคนได้ซึ่งเราก็จะเลือกคนที่เขาอยู่หน้าๆมาก่อนเพื่อที่ความแบบว่าความเป๊ะความอะไรนะอ่านี่ก็จะเลือกซีมเสร็จแล้วยังไม่เสร็จอืมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกอให้ค่ะ อ่ะมาต่อเธอถึงการเลือกตำแหน่งในทีมนะ ซึ่งทีนี้เนี่ย เราก็จะโหวตให้น้องคังโซยอนเนี่ยเป็นหัวหน้าทีม เพราะว่าอะไร เขาว่ายังแรงน้อยอยู่ใช่ปะ แล้วทีเนี้ยแรงน้อยเวลาเราขึ้นโชว์ performance อะไรอย่างเงี้ย เวลาคนโหวตอ่ะเขาจะมีใจให้กดอะไรเงี้ย มันจะได้น้อย ซึ่งเราก็ต้องเอาเขาเป็นหัวหน้า เพื่อที่เขาจะได้ทำตำแหน่งเสริม และเราก็เอาคนที่แรงสูงกว่าเนี่ย โหวตไปให้เป็นแบบว่า center ในการเต้นในการร้องในการแรปอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวรอกอไปนิดนึงแล้วกันนะคะทำไมฉันติดคำว่ากอจังเลยอ่ะอ่ะกอแล้วกัน <laughs> อ่ะประมาณนี้ อ่ะน้องเจคก็จะสมัครด้วยเห็นไหมล่ะน้องเจคได้ไปเรื่องแรปเปอร์อ่าก็จะเหลือโลอายังไม่ได้แล้วก็จะกดละเราไม่สมัครแล้วนะคะ อะไรอย่างนี้ แล้วโลอาก็จะสมัครเต้นนะคะ ก็จะได้เป็นตัว center ของการเต้นไปนั่นเอง ซึ่งเวลาการกดอะไรเงี้ยก็จะมีผลเพราะว่ายิ่งแรงเราสูงความสามารถเราเยอะอะไรเงี้ยคนเขาก็จะให้ใจเรามาเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าซอยอนไม่ดีหรืออะไรนะ แต่ว่าคือเราต้องเลือกกันที่ performance เพื่อให้ทีมมันไปต่อได้นะคะ ก็เราจะค่อยๆฝึกกัน แล้วก็ตอนนี้สามารถอัพเอ่อแฟนคลับเพิ่มให้กับตัวน้องที่เป็นเด็กฝึกได้ด้วยนะ ก็จะมีคะแนนโบนัสให้ไหมอันนี้เขาไม่แน่ใจแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันจะช่วยส่งเสริมกันอะเธอแบบว่าเราเพิ่ม fan point ให้น้องอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะได้แบบ เออค่าอะไรที่มันเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวก็รอดูได้เลย เดี๋ยวก็ให้นะอ่ะก็อีกเดี๋ยวเราข้ามไปให้แล้วกัน โอเค อ่ะก็มาถึงกับทีมของเราแล้วนะคะ ก็ทีนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มแสดงแล้วเห็นไหมโลอาก็จะมีแฟนคลับมาให้ใจเยอะคือทุกคนอาจจะมีแฟนคลับให้ใจเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องรีบกดรัวๆเลยตอนนี้ก็คือใช้นิ้วรัวๆได้เลย ทุกคนสามารถได้เลยแต่ระวังแบบ จอพังด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องกดรัวนิดนึง ซึ่งเรากดรัวแล้วได้แค่นี้คือแบบ เฮ้ย หรือว่านิ้วเรามันจะโอนเกินไปนะคะ อ่า นี่ก็จะมาเป็นของทีมอื่นละ เดี๋ยวดูของทีมนี้แล้วกันว่าเขาจะได้ไปเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวกออีกเอากอเอากอกอกอ อ่ะหลังจากที่ทีมสุดท้ายแข่งจบนะคะ ก็จะมาขึ้นคะแนนแต่ละทีมว่าได้เท่าไหร่เนาะซึ่งเราคือทีม ยี่สิบสี่ นะคะ ได้คะแนนที่ เจ็ดสิบสาม คะแนนเธอซึ่งน้อยนะ แต่ก็แบบ เออ เป็นความผิดพลาดของเราเอง แล้วก็โลอาตกอันดับด้วยเป็นไงล่ะ เพราะว่าเราไงเธอ โอ้ my god ก็สามารถคัดเด็กได้อีกนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่สนใจเพราะว่าอะไรเราอยากได้แรงพีแรงอะไร เราอุตส่าห์เก็บพอยเก็บอะไรมาเนาะซึ่ง ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีเอ่อเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นในบริษัทอ่ะต่อมาก็จะเป็นเลือกทีมแข่งอีกแล้ว แข่งอีกรอบหนึ่งนะคะอ่าก็จะดูเลยว่าเออเราอยู่แรงตรงไหน เราอยู่ช่วงไหนเนาะเออทีนี้ก็จะเป็นซอยอนนะคะ อยู่ที่สิบสามน้องเจคอยู่ที่สิบสี่นั่นเองอ่า แล้วก็รอบนี้ไม่มีทั้งเจคทั้งซอยอนได้เป็นหัวหน้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่าน้องจะได้อยู่ทีมไหนอะไรอย่างนี้ เออเราก็จะจับอยู่กับโลอานั่นแหละ แต่ว่าน้องจะได้อยู่ทันกันไหมนั่นแหละประเด็นสำคัญอ่ะรอดูนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอะจะให้เด็กอะมาเลือกตามแรงของตัวเอง ก็คือต้องใช้เวลาเราอยู่ สิบสาม สิบสี่อะแรงเกิน
ก็จะมาถึงตาของโซยอนแล้วนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะเลือกไปทีมร้องเลย นี่ให้มันจบๆไป แล้วต่อมาเป็นน้องเจ เจก็ต้องเลือกทีมร้องสิคะอยู่แล้วนะคะอ่าเพราะอะไรขี้เกียจกดหลายรอบ คือความขี้เกียจของคุณแม่เอง เป็นความขี้เกียจส่วนตัว ไม่มีใครมาสามารถบังคับจิตใจกันได้ เพราะว่าคนเราขี้เกียจไม่เหมือนกัน คนเรามีสิทธิ์ที่จะขี้เกียจ เพราะทุกครั้งที่ขี้เกียจจะเป็นหลักฐานมัดใจคุณ
อ่ะ อันนี้ก็จะมาถึงการเลือกตำแหน่งนะคะของในวงเราเนาะว่าใครอยากเป็นอะไรอ่ะทีนี้ก็จะให้คุณซอยอนลงไปอีกแล้วนะคะ อ่า เห็นไหมล่ะ ทุกคนก็จะโหวตซอยอนหมดเลยเพราะเลิศๆอยู่แล้ว เรามันตัวปังตัวจี๊ดอะ center อีกอ่ะมา ขอหน่อยเถอะเจคซิม ดูสิ จบ เห็นไหมล่ะ คือตัวปังตัวอะไรเราช่วยกันคนไทยค่ะ รักกันค่ะ พี่บอกแล้วหนู
พอมาตำแหน่งอื่นที่เหลือในทีมเราก็จะไม่ลงแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้มาพอใจแล้วเนาะ แล้วก็โรอาก็ได้ตำแหน่งร้องไปด้วย ส่วนคนอื่นเนี่ยที่ไม่ได้เลือกไม่ได้โหวตกันเนี่ยก็จะกลายเป็นนักร้องเสริมนั่นเองในทีมเราประมาณนี้ แล้วก็จะให้ดูอันดับแต่เราก็จะไม่ดูเพราะเดี๋ยวเราเจ็บใจเปล่าๆเพราะอะไรเราเชื่อมั่นในโรอาค่ะ ดูโรอาไว้เสมอนะอ่าทีนี้ก็จะมาเจอกับปัญหาวุ่นวายในบริษัทของเรานะคะ ว่าอี Entertainment ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างวันวันหนึ่งคือแกดูสิชีวิตฉันต้องเจออะไรบ้าง คนคนหนึ่งเจออะไรสาหัสสากรรจ์ขนาดนี้หรือ อ่าหลังจากที่เราฟื้นฟู เอช พี ให้กับเด็กในทีมแล้วก็จะมากดตารางงานให้เร็วขึ้นเพื่อได้ไปรายการเร็วๆอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะก็จะมาอยู่ในรายการและทีนี้อะไรก็ต้องขอร้องว่าเปลี่ยนด้านหน่อยเพราะว่าจะกดไลค์อะไรให้มันแบบ รัวๆถึงใจถึงใจแล้วก็จะเปลี่ยนจอนิดนึงให้มันเป็นแนวตั้งอะไรอย่างงี้นะคะอ่ะก็จะกดรัวๆเลยเห็นไหมล่ะเธอฉันรู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เราจะชนะในรอบนี้ฉันคิดแบบนั้นในใจฉันมันแบบมั่นใจอ่ะมันเชื่อมั่นเพราะว่ารอบนี้ฉันตั้งเป็นแบบแนวตั้งมันถนัดมือฉันอะไรอย่างเงี้ย เออได้ไปร้อยแปดหัวใจนะคะอ่าซอยอนได้ Ending Fairy ด้วยนะคะอ่าเลิศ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 เดี๋ยวข้ามของทีมอื่นเลยจบจบจบเพราะทีมเราชนะอยู่แล้วแน่นอน เห็นไหมว่าความมั่นใจของฉันมันมีผลจริงๆ นี่ได้ตั้งหนึ่งหมื่นคะแนนแก แล้วก็จะมาดูว่าใครตกรอบใครอะไรเนาะ แล้วก็จะมีการจิ้มเด็กกลับบ้านได้ด้วย ซึ่งอาเดี๋ยวก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะ มีเด็กคนไหนตกบ้างนะอ่าก็จะมีพีที่เราต้องการแล้ว แต่ก็จะใช้เงินเยอะหน่อยอะไรอย่างงี้ไอ้ใช้พอไม่ใช่ใช้เงินเธอ แต่ว่าอะไร ฉันก็แบบ เฮ้ย เราอยากได้เด็กผู้หญิงอะนึกออกปะเราอยากมีผู้หญิงอยู่ในทีมเรา เราไม่อยากได้ผู้ชายแล้ว เพราะว่าผู้ชายเรามันมีเยอะแล้ว ผู้ชายที่แรงสูงอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมีผู้หญิงบ้าง ฉันคิดอย่างนั้นเสมอ ฉันก็ลังเล อุยตาย ลังเล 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 แล้วก็ไม่รู้ฉันจะลังเลถึงไหนด้วยเนี่ย ตอนเนี้ยฉันกำลังงงว่าฉันทำอะไรอยู่ เพราะฉันลืมละ สรุป อุ๊ย ฉันไม่เอาเด็กฝึก เป็นไงล่ะ ฉันมั่น ดูสิเธอ
อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาต่อของเรากันดีกว่าว่าเราจะไปในทางไหนต่อเพราะเราเมื่อกี้เรามั่นไปแล้วดูนะเรามั่นนะเราจะเจออะไรบ้างเรามั่นนะ ซึ่งความมั่นในครั้งนี้นะคะน้องซอยอนเนี่ยได้อยู่อันดับแปดแล้วน้องเจไปอยู่อันดับสิบได้ยังไง ฉันงงมากคือต้องมีคำตอบให้ฉันนะทางผู้ผลิตเกมต้องมีคำตอบให้ฉันว่าทำไมเอาเจคไปอยู่อันดับสิบได้แล้วทำไมไม่ให้เจคอยู่ rank A หรือ rank B ด้วยตั้งแต่ตอนแรกอันนี้คือฉันคาใจมากฉันแบบนอนไม่หลับแกเชื่อป่ะฉันกลายเป็นแบบคนนอนไม่หลับอะเพราะว่ามันเครียดมันตึงมันสะสมอะเออมันเหนื่อยอะเดี๋ยวรอดูกว่าว่าเราจะได้อยู่กับใครนะคะแต่จริงๆก็คือเราปักใส่ซื่อไว้แล้วว่าต้องได้อยู่ทั้งสองคนแต่อะไรน่าจะไม่ทันอะไรประมาณนี้เอ้ารอเดี๋ยวข้ามอีกค่ะอ่ะข้าม เดี๋ยวแกดูภัยความมั่นของฉันฉันก็อุตส่าห์เออเดี๋ยวส่งโซยอนไปทีมเซ็กซี่เพื่อที่จะให้เจคเนี่ยมาอยู่ใส่ซื่อเพราะว่าอะไรเราจะได้แบบมีภูมิคุ้มกันแต่ดูนะดูเยนี่ทำนะ แล้วต้องอยู่ทีมน่ารักแล้วทีมน่ารักคือแกดูตายแล้ว ฉันอยากตายมากฉันอยากตายมากแต่ฉันต้องมีชีวิตต่อเพื่ออยู่ดูแลเขา
แต่ก็คือไม่เป็นอะไรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเราตั้งใจส่งโซยอนอะไปอยู่ทีมเซ็กซี่เพราะว่าเรารู้สึกว่าโซยอนอะเอาอยู่นะจะได้แบบมีสิทธิ์เดบิวต์ด้วยแหละแต่ว่าเจก็คือแบบเขาตกอันดับมาแล้วเขาเป็นเด็กในวงมาก่อนเลยก็เลยเป็นห่วงนิดนึง
ก็จะมาถึงช่วงโหวตแล้วนะคะซึ่งรอบนี้เราต้องโหวตให้ได้เพราะว่าถ้าเราโหวตไม่ได้เราจะกลายเป็นนักเต้นเสริมประมาณนี้
ก็จะโหวตโหวตโหวตเลยเราก็จะโหวตทุกอย่างที่มีก็คือโหวตไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราโดนกันซีนอะไรนะคะก็คือกดโหวตไปเถอะกดกดไปเลยกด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 ไปเลย มีอะไรเอาหมดอะ เห็นไหม เนี่ยดูสิดูอุ้ยน่าสงสารมากแล้วดูเยโซยอนต้องเจอชะตากรรมเดียวกันอีกอะดูนะ เรากดโหวตอยู่แล้วเรากดโหวตทุกอย่าง ปุ๊บไม่ได้อีกพลาดอีก โอ้ยแกดูเออโซยอน อืมเห็นไหมล่ะพลาดอีก อีกดูฉันมั่นใจมากว่าต้องได้สักอัน แล้วแกดู เนี่ยคือชะตากรรมเดียวกันนะฉันอะไม่น่าไปมั่นแบบนั้นเลยคือฉันก็สงสารซอยอนมากที่ฉันอะตัดสินใจแบบนั้นลงไปเมื่อกี้เออแกดูสิถ้าน้องได้อยู่กับโลอาเนาะก็มีแบบ ฝันที่จะได้เดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยเออคือฉันแบบเป็นความพลาดของฉันเองอันนี้ก็เป็นสัญญาสัญญาการจ้างงานนะคะของเด็กในบริษัทเราเนาะว่าเป็นแบบพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ต่างๆอะไรอย่างงี้ก็จะมีแบบ รถเมล์เขามาขับผ่านหน้าบริษัทเราอะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากที่เอ่อเราทำนู่นทำนี่ไปก็จะมาให้เราแต่งตัวอะไรอย่างงี้นะคะให้แต่งตัวให้ตรงกับคอนเซปต์ที่เราเลือกไว้ว่าเออคอนเซปต์นี้คือคอนเซปต์อะไรเนาะซึ่งก็คือคอนเซปต์น่ารัก cute นั่นเองนะคะอ่า
ซึ่งฉันก็ยังไม่ได้เพิ่ม point มา point เสื้อผ้าของคิวฉันก็ยังไม่ได้เพิ่มเยอะ คือฉันแบบไม่ค่อยได้เพิ่มอะไรเลย ก็คือจับตับแต่งให้มันเหมือนกันแล้วกันอะไรประมาณเนี้ย คือเอางี้นะ เดี๋ยวจะมาสอนการเพิ่ม point ให้เสื้อผ้าอีกรอบหนึ่ง แต่ก็อันนี้ก็คือเป็นแบบขั้นตอนการแข่งแล้วกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการการสอนแข่งอะไรอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้นะคะ
ซึ่งก็จะเลือกให้คล้ายๆกันก่อนนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้แบบไปเพิ่มคอนเซปต์อะไรมามากมายใช่ไหมล่ะ ก็จะมีตามมีตามเกิดอะตอนนี้โอ้เครียดมาก คือแบบ เราพาเด็กมาแข่งแต่เราก็ลืมเรื่อง point ไปด้วย เพราะว่า เขาก็แบบมีความห่วงเงิน ซึ่งก็งงว่าเราจะห่วงไปทำไมเนาะ พอเราเล่นเสร็จเราก็จะแบบมีความแบบ แล้วเราจะห่วงไปทำไมนะ เงินก็คือใช้ในเกมนะ ถ้าไม่ใช้เงินในเกมเราจะไปใช้เงินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แกนึกออกปะ ก็จะเลือกทั้งสองทีม เลือกทั้งทีมของเจคแล้วก็ซอยอนนะคะ ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะทำคลิปสอนกัน เพิ่ม point ของเสื้อผ้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ซึ่งเออาจจะมีคนสงสัยว่า เอ้ย แล้วทำไมเราใส่ใจกับเรื่อง point เสื้อผ้าจัง ทุกคนจะเห็นตรงคอนเซปต์หลักกับคอนเซปต์รองนะคะ จะมีคำตัว F อยู่เนาะ จะมีคำว่าเซ็กซี่กับ pure ใช่ไหมคะ ซึ่งทีนี้เนี่ย การที่เรามี point สูงๆเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้ค่าสไตล์ของเราเนี่ยมันสูงขึ้นด้วย ก็จะเป็น rank แบบ เพิ่มไปจนถึงเป็น P เลยเนาะ อ่า ทีนี้เขาก็ยังไม่เคยถึงสักทีเลย เพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่มเสื้อผ้าได้น้อยมากๆ เพราะว่ามันก็ใช้เงินเยอะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เป็นคนขี้ห่วงเงิน ก็บอกไปข้างต้นเป็นคนขี้ห่วงเงิน แต่ว่าตอนเนี้ยเขาก็เพิ่มแล้วในตอนเกมล่าสุดของเขาเนาะ ก็เพิ่มไปเยอะพอสมควรแล้ว แต่ว่า ก็คือใช้เงินเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ มาค่ะ ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้ว การแสดงรอบคอนเซ็ปต์ที่ทำให้ทุกคนหลงรักจะเริ่มณบัดนี้ เห็นไหมล่ะเวอร์มาก เยรายการนี้อ่ะเริ่มกดกัน มาแล้วมากดใจกดอะไรอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า ก็จะเป็นแข่งรอบสุดท้ายแล้วเนาะ เพื่อที่จะ ผ่านหรือไม่ผ่านเราก็จะได้ไปลุ้นกันตอนเดบิวต์ว่าใครจะได้เดบิวต์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เออ เธอ อันนี้ก็จะเป็นทีมเจคแล้ว เออ ก็ฉันพูดไม่หยุดเลย ฉันเก่งมากอ่ะ เออ ฉันพูดไม่หยุดเลยอ่ะ น่ารักเก่งสดใส เป็นคนสวยใจดี เอ้ย เห็นไหมมันได้น้อยจังวะ คือเราก็กดเยอะแล้วนะเนี่ย แต่ว่าเจได้ Ending Fairy นะคะ อ่า คือตอนนี้ฉันน่ะกำลังวางแผนอยู่ว่าฉันจะเอาเจกลับไปวงเดิม ก็ไม่ต้องวางแผนแล้ว คือฉันน่ะคิดอยู่แล้วว่าจะเอาเจกลับไปวงเดิม คือฉันจะมาซื้อเด็กใช่ไหม แต่ทีเนี้ยซอยอนน่ะ ฉันว่าฉันจะเอาไปเดบิวต์ เออ เดบิวต์เลย เป็นไงล่ะ ก็คือเอาไปจับใส่กับวงที่เขามีอยู่แล้ว หรืออาจจะรอสร้างใหม่นะคะ แต่คิดว่าน่าจะเอาจับใส่ไปเลย เพราะว่า อืม น้องก็มีความสามารถอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าบางคนในวงอะ ฉันก็แรงบีอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย คือก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นอะไรเงี้ย อะไรก็แบบแรงก็ไม่ค่อยได้อัปเดตอัพอะไรมาก เพราะว่าช่วงนี้คือทำงาน แล้วก็มีแบบมีสังเกตการสอนด้วย มีทำนู่นทำนี่ด้วย คืออีเวนต์ก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นการโหวตแล้วนะคะ ก็คือเสียหนึ่งพันก็คือโหวตฉ่ำเนี่ยฉันกดรัวเลย กดใหญ่เลย ดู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  เฮ้ย ขอให้ได้เป็นอย่างใจหวัง ใช้คำนี้ขอให้ได้เป็นอย่างใจหวัง เพราะว่าเราเสียเงินไปเยอะค่อนข้างสมควรเลยค่ะ เห็นไหมคะ เสียไปล้านหนึ่งนะคะ นอนๆค่ะ
แต่ก็มีคนแนะนำมาว่าเออเราควรจะใช้แบบมีเพื่อนในทีมช่วยมาโหวตอะไรเงี้ยก็จะมีการสร้างทีมแต่ว่าคือเราไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลยอะไรเงี้ยถ้าใครแบบอยากเล่นกับเราก็คือลองคุยคุยกันได้นะลองแบบ เมนเมนมามาว่าเออแบบไปอยู่ทีมเดียวกันไหมอะไรเงี้ยก็คือชวนเราได้นะคะทุกคนเราโอเคมากๆเลยที่จะเล่นด้วยกันนะอ่าก็ จะมาดูว่าใครจะได้ผ่านบ้างซึ่งตอนเนี้ยฉันมีแววแล้วว่าเราน่าจะไม่ได้เข้ารอบทั้งคู่เลย อันนี้ก็จะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองแล้วใครจะได้เป็นฉันว่าโลอา ซึ่งก็เป็น เป็นใคร จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร เห็นไหมล่ะโลอาอยู่แล้วคือชีเต็งมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออโลอาต้องขอบคุณเจ้ด้วยนะที่เจ้ทำให้หนูได้ชนะรอบนั้นน่ะคือเจ้ต้องพูดเลยอ่ะเออ ซึ่งเราก็ยังไม่เคยชนะ Survival สักทีเลยอะทุกคนเดี๋ยวว่าจะต้องปั้นให้มันแบบทางการมากขึ้นแล้วเวลาว่างๆคือต้องปั้นแล้วคือแบบ เราไม่ค่อยได้ว่างเลยไงช่วงเนี้ยเกมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นคลิปก็ไม่ค่อยได้ค่อยตอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ทำไมอย่างนั้นล่ะ ประมาณนี้และรู้ยังคะว่าเราไม่ได้เข้ารอบแน่นอน สุดๆแต่คือก็แบบไม่ได้เป็นอะไรคือมันก็เข้าใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ย คือ เราอาจจะไม่ได้ใช่ตัวเลือกขนาดนั้นด้วยคือเราก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทางรายการเขาจะตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่เป็นไรเข้าใจทุกคน นะคะอ่ะก็ก็จะให้ดูซึ่งถ้าเราได้เดบิวต์ด้วยเนี่ยเราก็จะได้ หนึ่งพัน พอยกลับมาอะไรก็จะเป็นกำไรของเราซึ่งแต่นี่คืออะไรนี่คือความมั่นของฉันที่ฉันไม่ยอมซื้อเด็กรอบที่แล้วแล้วฉันก็จะมาเจอกับเด็กที่ราคาเขาสูงมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉันก็แบบอุ๊ยเอาไม่ไม่ไม่สามารถซื้อใครได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะ ฉันจะเลือกน้องกาอนไปเพื่อที่ฉันจะเอาน้องไปอัพข้างนอกเองเดี๋ยวแกดูนะมันจะคุ้มฉันรู้แล้วว่ามันคุ้มยังไงเพราะว่ามันเสีย หกพันห้าร้อย พอยใช่ปะแล้วฉันก็ไปแคสเด็กฝึกมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มาอัพน้องเนี่ยแหละเห็นไหมการำได้รับโทรศัพท์จากสถานีออกอากาศบันเทิง ก็คืออืมเห็นไหมการำติดเทรนนะคะแฮจีนป่วยอีกเออเกิดการทะเลาะอีกอ่ะเอาไปอีกเออเออเอาเอาเออเห็นไหมเรื่องบริษัทมันร้อยพันเรื่องอ่ะเธอวันวันหนึ่งอะไรอย่างงี้นะคะก็ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น วงที่เรามีอยู่นะคะอ่ะก็จะเพิ่มกาโอนมาเลยเห็นไหมล่ะ วายเห็นไหมล่ะเออเพิ่มเลยมีการัมมินนี่กาโอนนะคะแล้วก็จะเพิ่ม เจคซิมเข้าไปอยู่ใน Honestly ด้วยแล้วก็จะมาเพิ่ม ของตัวน้องโซยอนนะคะให้อยู่ในพิงพังเออเพิ่มไปเลยนะคะเราไม่กลัวอยู่แล้วเพิ่มเพิ่มไปเลยประมาณนี้นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอ่าบ๊ายบาย